สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาอยู่ที่ งานเฉลิมฉลองกองทัพ ปลดปล่อยประชาชนลาวครบรอบ75ปีแม่นบ่75ปี แต่ว่าซุมเฮาอยู่ที่หลวงพระบางเนาะตอนนี้ซุมเฮาอยู่ที่เดินซาวมังกร เนาะเป็นเดินของกองทัพ ทหารแขวงหลวงพระบางเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อดอกเขาเจ้าเฉลิมฉลองกันมื้อนี้หมดมื้อเห็นอยู่เวียงจันทน์ก็เห็น ยนต์เขาเจ้าไปแสดง ผาดโผนอยู่แถวบึงธาตุหลวงเนาะ ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ซุมเฮาได้เข้ามาเดินซาวมังกรนี่เนาะ อีกจักหน่อยหนึ่งซุมเฮาสิเข้าไปอยู่หม่องนั้น ถ้าเขาเจ้าเปิดวิธีสากลนะซุมเฮาสิเข้าไปนั่งอยู่ใกล้แล้วเก็บภาพบรรยากาศว่าทั้งหลวงพระบางนี่เขาเจ้าสิมีการแสดงเกี่ยวกับอีหยังแน่เนาะพี่น้องเอาโอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปมอๆกันเลยเนาะ คือตอนนี้เขาเจ้าก็ยังบ่ทันเริ่มการแสดงเนาะเพราะว่ารอท่าแขกท่านผู้ใหญ่แล้วก็ ทั้ง ท่านผู้ชมก็บ่ทันมาเนาะพี่น้องมากันน้อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะมาน้อยเดียวมาน้อยเดียว ยังบ่ทันมาเนาะแต่ตามคาดการณ์คือมัน 7:30 บ่ เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันเริ่มเถอะเฮาก็นั่งฟังเพลงไปก่อนพี่น้อง นั่งฟังเพลงไปก่อน ซาวมังกรเนาะฉลองซาวมังกรแต่มื้อนี้วันที่18เขาเจ้าฉลองวันที่18อีก2มื้อก็สิฮอดแล้วซาวมังกรเนาะ ฟังเพลงม่วนๆไปก่อนเด้อพี่น้องอีกจักหน่อยนึงก็เขาเจ้าก็น่าจะเริ่มแสดงแล้วเพราะนักแสดงก็อยู่ทางข้างซ้าย ของเวทีนี่เนาะ ถ้าเขาเริ่มแสดงแล้วเขาก็สิไปถ่ายเก็บบรรยากาศทั้งสองข้างมาให้เบิ่งตืมเนาะ เอาสบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ซุมเฮาอยู่ที่สนาม ซาวมังกรเนาะของ ทหารแขวงหลวงพระบางเพราะว่ามื้อนี้นี่ ประชาชนลาวของซุมเฮาทุกชนเผ่าเนาะพากันร่วมฉลอง วันสร้างตั้งกองทัพครบรอบ75ปีเนาะ มื้อนี้อยู่ทางเวียงจันทน์เขาเจ้าก็แสดงอย่างยิ่งใหญ่เนาะแสดงอย่างยิ่งใหญ่ และอยู่หลวงพระบางของซุมเฮาก็ได้แสดงคือกันเนาะ เดี๋ยวนี้ซุมเฮาอยู่ที่สนามกีฬา ของ นี่ก็เดินซาวมังกรของทหารแขวงหลวงพระบางของซุมเฮาเนาะตอนนี้เขาเจ้าก็เริ่มพิธีละ
และฮักแพง ท่ามกลางบรรยากาศที่ทั่วพรรคทั่วรัฐทั่วกองทัพและปวงชนลาวทั้งชาติบ่รวมบ่เฉพาะ กำลังประกอบอาวุธ กองบัญชาการทหารแขวงหลวงพระบางพร้อมออกแห่ง
ทั้งผู้ใหญ่ที่เขาเจ้าเชิญมาก็น่าจะมาครบแหละแต่ว่าทางท่านผู้ชมก็ยังมาบ่ทันเต็มเท่านั้นพี่น้อง
เพื่อเตรียมรับต้อนวัน สำคัญต่างๆของชาติของพรรคโดยเฉพาะแม่นวันສ້າງຕັ້งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ
มาบ่ทันเต็มเท่า
75 ปี ในนี้เวียกงานศิลปะวรรณคดีก็เป็นเวียกงานหนึ่งของขบวนการที่เฮ็ดให้การจัดตั้งเฉลิมฉลองวันສ້າງຕັ້งกองทัพประชาชนลาวพวกเขาให้มีบรรยากาศที่ฟดฟื้นม่วนซื่น และทั้งเป็นการอนุรักษ์รักษา วัฒนธรรม ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมของลาวเอาไว้ให้แก่ลูกดีสมัครเล่นของกองบัญชาการทหารแขวงหลวงพระบางผสมกับหน่วยศิลปะกรของแขวง เพื่อเป็นการแสดงหับใช้แก่บรรดาแขกบรรดาท่านและรับชมในวันนี้สั้นในนามคณะรับผิดชอบหน่วยศิลปะวรรณคดีขอประกาศเปิดการแสดงใน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขอขอบใจ
เข้ามาชมรายการแสดงของหน่วยศิลปะ
ยังคล้ายว่าตอนนี้เขาเจ้าเริ่ม
คดีสมัครเล่น
ปิดแล้วเนาะ
ของกองบัญชาการทหารแขวง
ปิดไฟดอกใหญ่หั่นซุมเฮาก็สิมีโอกาสถ่าย
ร่วมกับกองศิลปากรแขวงหลวงพระบาง
ได้ชัดเจนกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ 75 ปีที่จะมาถึง
ตัวนี้เฮามาถ่ายที่ข้างๆ
เพื่อให้มีบรรยากาศฟดฟื้นม่วนซื่น
เฮาอยู่ทางนอกแนมมานี
และเต็มไปด้วยความหมายที่สำคัญอย่างลึกซึ้งนั้น
่ตัวตึกตัวนี้คือน้อยๆในเวลาเฮามาอยู่ทางหน้านี่ตึกใหญ่หลายพี่น้องตึกใหญ่
ทางหน่วยศิลปะวรรณคดีสมัครเล่นที่หนึ่ง ห้องหมู่หญิงสายประกอบฟ้อน
รายการทำอิฐกำลังสิเริ่มแล้วพี่น้องกำลังสิเริ่มแสดงแล้ว
ในบทเพลงที่มีชื่อว่า หวนคืนมูลเสื้อ 75 ปี แต่งโดยมากเกียงว่านประดิษฐ์บท
เริ่มแสดงแล้วพี่น้องมาละเริ่มแสดงแล้ว มันมืดเว้ยเขาเจ้าบ่เปิดไฟทางในหั่นเนาะ
ต่อสู้บทบาท
เอาเนาะท่านผู้ชมรายการโตทวิตนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วถ้าเบิ่งว่ารายการโตต่อไปนี่สิมีการแสดงคือใดเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ